ช่วงนี้ก็เป็น
ชื่อจริงนะครับชื่อจริงชื่อปัญญาครับ
เส้น
ก็ ฟังคุณกล้วยไปตอนแรกครับตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับคือไปหา
กล้วยไหนครับกล้วยไหน
อ๋อกล้วย B1 B2 เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ระบุนี่นะครับ
ก็ตอนแรกไป วัดที่วัดสนามในครับไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับคือไปวันนั้นก็ไปกับคุณจอยก็คือคุณจอยเขา search ในหาทางหาอาจารย์ก็เจอการปฏิบัติธรรมสายพ่อเทียนก็เลยเข้าไปกับคุณจอยก็ไปนั่งปฏิบัติพอดีเจอปฏิบัติได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือไม่เข้าใจอะไรเลยคือมาแบบไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติอะไรเลย เสร็จแล้วก็พอดีพระอาจารย์ท่านนั้นก็เลยบอกว่าให้ไปหาหลวงพ่อมาจากกระบี่วันนั้นท่านจะเดินทางกลับพอดี ก็เลยไปกราบหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อชี้สภาวะให้เห็นแบบที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วก็เห็นสภาวะตรงนั้นว่ามันว่างก็กลับไปก็ไปทำเลยแหมมั่นใจเต็มที่เลยก็เหมือนเดิมว่าเดือนประมาณเดือนครึ่งก็ไม่รู้อะไรเลยยังเข้าไม่ถูกอะไรไม่ถูกก็นั่งฟังซีดีกลับไปกลับมาอยู่นั่น จนกระทั่งเจอคุณ B1 ก็เลยนัดให้ผมไปเจอกับพี่ B2 ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ พอเจอที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะพี่ B1 ก็สอนให้ผมแบบเหมือนก็สอนก็คือการลูบแขนแล้วก็ตีขาให้จิตมันรู้มันเองหรือว่าให้รู้สึกตัวผมก็พยายามจำสภาวะตรงนั้นไว้เพื่อจะไปหากุญแจเข้าอีกทีเข้าให้ได้ก็คือกลับไปบ้านก็ทำแบบรู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่างรู้ก็ทำไม่รู้ก็ทำทำไปอย่างเงี้ยพอรู้สึกตัวมาก็เขย่าขาแรงๆบ้างให้มันรู้สึกตัวบ้าง แกว่งแขนแรงๆให้รู้สึกตัวบ้าง ก็ ทำไปให้มันรู้สึกตัวเรื่อยๆจนเริ่มเข้าใจว่าการรู้สึกตัวเข้าได้ พอนี้ก็เลยพอเราเข้าสึกความรู้สึกได้แล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เลยถาม ให้คุณจอยถามพี่ B2 ว่าพอเรารู้สึกตัวได้ปุ๊บเราจะเห็นความรู้สึกใช่ไหม พี่ B2 ก็เลยตอบมาว่าแล้วกลับมาดูที่เดิมไหมขณะที่เราหลงคิดเข้าไปกลับมาดูที่เดิมผมว่ากลับมาดูที่เดิมนั่นใช่คือใช่แล้วครับคือเราเข้าถูกแล้วตอนนี้ต่อไปผมก็ไม่ได้สนใจไม่สงสัยอะไรไม่สนใจอะไรเลยทั้งสิ้นก็แค่รู้เพียงว่าขณะนั้นคือรู้แล้วทิ้งรู้แล้ววางก็ทำอย่างนี้ไม่โฟกัสผมไม่รู้จักเลยนะครับว่า อิทธิบาทสี่คืออะไรอะไรทุกอย่างที่เป็นภาษาที่เป็นภาษาบาลีแล้วแต่ผมไม่เคยรู้จักอะไรเลยผมมีหน้าที่รู้ระวางรู้ทิ้งรู้ระวางรู้ทิ้งรู้ระวางรู้ทิ้งแต่ที่ปฏิบัติของผมอะผมทำในที่ที่ไม่น่าสมควรจะทำคือการขับรถ คือพยายามดูความรู้สึกไป นอนดูโทรทัศน์ดูข่าวดูอะไรก็ทำความรู้สึกไปเข้าห้องน้ำพอรู้สึกตัวก็ทำความรู้สึกไปการทำความรู้สึกของผมคือพอรู้สึกตัวปุ๊บผมก็เอามือมาดีดนิ้ว ดีดเล่นๆนะครับไม่ต้องหวังว่ามันจะได้เลยนะครับดีดไปเล่นๆเลย พอดีดไปเผลอไปช่างมันไม่สนใจทำต่อดีดไปทำไปพวกว่างไม่มีอะไรทำเปิดกระบะฝาท้ายหน้าหมู่บ้านนั่งดีดนิ้วเล่นอยู่หลังรถกระบะคนเดียวดีดไปเดินไปเดินมาในหมู่บ้านนะครับว่างก็ทำนอนก็ทำอะไรก็ทำก่อนจะนอนก็นั่งดีดนิ้วพอรู้สึกตัวก็ดีดนิ้วเล่นๆไม่ต้องหวังว่าจะได้อะไรเลยครับมีอยู่วันหนึ่งครับผมจำได้เลย วันที่22ที่ผ่านมาเนี่ยครับ22กันยายนที่ผ่านมาเวลานั้นประมาณบ่ายโมงจำได้เลยครับ ผมรู้สึกว่าสติผมตื่นตามธรรมชาติแล้ววันนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้คืออะไรก็คือก็จอดรถ เสร็จผมก็ไปกินส้มตำ อยู่ที่ร้านส้มตำ พอขณะนั้นเวลาผมกินส้มตำผมเกิดสภาวะแบบไม่เคยเจอมาก่อนคืออยู่ดีจิตกับกาย เบาพร้อมขึ้นมาคือบอกไม่ได้นะครับมันอธิบายไม่ได้คือมันเบาขึ้นมาแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยผมก็เก็บสภาวะนี้ผมก็บอกคุณจอยว่าเดี๋ยวขอเวลาสัก10 นาทีก่อน ขออยู่เงียบๆหน่อย ผมก็ยังมันเป็นสภาวะอะไรเนาะมันก็เป็นอะไรก็เก็บความสงสัยนี่ประมาณเกือบอาทิตย์ก็เลยถามคุณของหาพี่ B2 พี่ B2 ก็เลยบอกว่านั่นแหละคือประตูที่3คือการ หาความรู้สึกตัวตั้งแต่นั้น ผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับพอตอนมาสังเกตดูว่าอ๋อเดี๋ยวนี้ความคิดมามันตัดเป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปตัดมันตัดของมันเอง คือทำแบบไม่ได้หวังอะไรเลยทำเล่นๆมาแต่จิตมันตื่นขึ้นมาเองกระทันหันโดยที่ว่าสภาวะตรงนั้น เราบอกไม่ได้ว่ามันสุขหรือทุกข์แต่มันเป็นสภาวะที่แบบมันเหนือตรงนั้นนะครับมันอธิบายมันพูดไม่ได้จริงๆ
ตรงนี้ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับที่คุณกี้เขาพูดมาเนี่ย เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราเรียกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ได้แยกออกจากชีวิตประจำวันของเราเลย ดูหนังฟังเพลงขับรถนะฮะ ไม่ได้มีการที่ทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลยนะฮะเนี่ย แถมว่าไป แถมว่าไปปฏิบัติธรรมที่ไหนเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะไม่ได้ไปที่วัดเลยด้วยซ้ำนะฮะ เนี่ยถึงได้บอกว่าเราเนี่ยสามารถจะพ้นทุกข์กันได้เดี๋ยวนี้นะฮะแค่รู้จักมันแค่นั้นเองนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลยที่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับครับเชิญคุณกี้ต่อ
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะไม่ได้คิดว่าไม่เชื่อคือมันเป็นทางที่แบบว่ามันเข้ากับเราอันดับหนึ่งคือผมเคยไปบวชมาครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ผมบวชเป็นบวชพราหมณ์นะผมไม่เคยบวชพระ ผมบวชชีพราหมณ์จำได้ว่าวันนั้นบวชถึง3 วัน 2 คืน ผมรู้สึกว่า ทำไมเราต้องมานั่งตื่นตี 4ง่วงก็ง่วงสวดมนต์ก็นั่งผงก ถึงเวลากินกลับมาก็มานั่งฟังคนนู้นคนนี้นั่งว่ากันผมว่าไปวัดทำไมก็ทีก็ ตั้งแต่นั้นผมบวชครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่เคยไปวัดเลยนะครับแต่คือไปทำบุญทำทานเนี่ยผมทำไปเรื่อยๆเลยแต่ผมก็ไม่สนใจกลับมาถึงบ้านผมปุ๊บเวลาผมขายของเสร็จอะไรกลับมาผมก็เข้าห้องพระสวดมนต์นั่งสมาธิสักพักหนึ่งนั่ง5 นาที 10 นาทีสบายก็มีตังค์ก็20 บาทหยอดตู้ไว้ทำบุญทุกวันทุกวัน จนกระทั่งแบบเอ๊ะมันนั่งสมาธิก็ไปอยู่ได้แค่เนี้ยก็เลยลองมาเจอพอเจอพี่ทั้งสองคนแนะนำ ผมทิ้งเลยนะผมไม่สวดมนต์แล้วตอนนี้
จะดีอย่างนี้ไม่ต้อง <laughs> แล้วมันจะดีไหมเนี่ย
ผมไม่สวดมนต์เลยนะแล้วผมก็ไม่ได้นั่งสมาธิเลยทุกวันเนี้ยคือสมาธิผมเกิดขณะที่ผมทำงาน
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมัน ต้องทุกเวลานะครับมันไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ตอนที่สวดมนต์นั่นคือการปฏิบัติธรรมแต่จริงๆมันคือทุกวินาทีของชีวิตนี่แหละสำคัญกว่าการสวดมนต์อีกนะฮะตรงนี้ที่จะสื่อตรงนี้นะฮะ
เรารู้สึกตัวได้เมื่อไหร่ปุ๊บผมก็มานั่งกระดิกนิ้วเล่นๆอย่างเงี้ยไม่บอกใครนะนั่งกระดิกนิ้วนั่งดิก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 ไปทุกวันนะครับวันรู้สึกตัวก็นั่งกระดิกนิ้วไปไม่ต้องไปหวังว่าอยากได้อะไร ไม่ต้องหวังว่าเราจะต้องไปรู้แต่ดีอย่างผมไม่ค่อยอ่านอะไรธรรมะอยู่แล้วไงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกมันดีตรงนี้
เนี่ยได้เปรียบมากเลย
ไม่ต้องไปเทียบเคียงอิทธิบาทสี่อะไรกายอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อะไรนะขนาดขันธ์ห้าเนี่ยผมเพิ่งจะมาดูเมื่อวานนี่ รูปเวทนา
ที่บ้านมีกี่ขันฮะ
ขันแล้ว ขันธ์ห้าผมยังเรียกไม่ถูกเลยแล้วบางทีผมจำได้อย่างเดียวว่า ขณะที่ผมปฏิบัติเนี่ยมันมีตัวแยกให้เราเห็นหลายอย่างคือความคิดมันเข้ามาเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยเราคิดปุ๊บเนี่ยทำไมเราไม่ทำตามมันก็ได้ ผมเมื่อก่อนนี่ไกลแสนไกลขับรถข้ามจังหวัดไปกินของที่ชลบุรีไปความอยากกินปลาช่อน ไปไกลไหนก็ไป ขับรถไปกินอย่างนี้ไม่ตามมันก็ได้ มีวันหนึ่งจิ้งเหลนผมจำได้มีวันจิ้งเหลนโผล่หัวออกมาเลยนะปั๊บผมล้างจานอยู่หลังบ้าน แม่จิตใส่แล้วเอาน้ำไปราดมันสักครั้งไหมให้มันไปไกลๆเราไม่ทำตามมันก็ได้นะตอนนั้นเราเห็นมาปุ๊บไม่ทำตามมันก็ได้ดีว่ะ ตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่โกรธมากเลยนะผมบอกเลยทุกคนเลยว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่โกรธแล้วแค้นมากเลยใครทำอะไรที่ไม่ได้เลยพวกขับรถจี้ตูดปาดหน้าไม่เปิดไฟเลี้ยวนี่เอาคืน2 เท่า ถามคุณจอยได้บางทีจี้จี้จี้ผมเบรกกระทันหันเลย ผมไปเดี๋ยวนี้เหรอ เห็นแล้วพอเราเห็นปุ๊บสภาวะเดินมาแล้วเห็นมันเลยนะครับเห็นมันปุ๊บ ชิดมันไปก็ได้ดีกว่า มันไม่จำเป็นจะต้องไปทำตามมันทุกอย่างนี่แหละคือสภาวะที่ผมเห็นแล้วผมเปลี่ยนจริงๆจากเดิมที่แบบโอ้โหเราเคยเมื่อก่อนฟุ้งมากเลยเดี๋ยวนี้ก็คือเงียบลงเบาลงขึ้นเยอะอาจจะไม่หมดนะแต่ถามว่าสภาวะโกรธยังมีไหมก็โกรธแต่คือเราไม่ไปโกรธกับมันแล้วเราเริ่มเห็นแล้วว่าเราไม่ต้องไปโกรธกับมันแล้ว เมื่อก่อนเราคิดโอ้โหคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ตามความคิดเลย มันจะแยกออกไปเลยนะครับมันจะพูดเป็นภาษาพูดยากแต่ต้องเห็นเอง จริงๆ ครับผมก็ประสบการณ์ผมมีแค่นี้ครับผมหรือว่าไงก็บอก
ขอบคุณครับ